หนูรู้ว่าทุกคนน่าจะเหนื่อยกันมากแล้ว ก็ขอบคุณจริง ๆนะคะ แต่ว่าหนูมีหนึ่งมุกมาให้หายเหนื่อย
กลัวว่าจะเหนื่อยกว่าเดิม
ทำไมรุ่น 2ถึงต้องใส่เสื้อสีดำกันคะ
เฉลยเฉลยเหอะเฉลยเหอะ
เฉลยเหรอ เพราะว่าไว้อะไรนกสามตัวที่ตายไป
เดี๋ยวจะไว้อะไรพี่จีล่ะ
เฮ้ย นี่ได้อีกมุกนึง
อืมอ่ะ
มีนกอยู่เจ็ดตัว ถูกนายพรานยิงตายไปสามตัว จะเหลือกี่ตัว
เออเหลือเจ็ดตัว
ไม่ก็ถูกยิงไปสามตัวเหลือกี่ตัว
สี่ตัวอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่เหลือสักตัว
เพราะว่า
เพราะว่าสี่ตัวที่เหลือไปงานศพนกสามตัวที่ตายไป พี่เล่นต่อได้ไหมมีอีกมุกนึง
อืม
ยังไหวไหม
มา
ทำไมอีกาถึงเป็นสีดำ
เพราะว่า เพราะว่าเป็นคนแอฟริกา
ไม่ใช่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าไว้ทุกข์ให้นกสามตัวที่ตายไป
แล้วมันรู้จักกันตอนไหนอ่ะ
เอาก็เป็นพันธุ์เดียวกันไงนกนก ถ้าเล่นอีกจะว่าไหม